นะ อ๋อ
แล้วเธอออกตอนไหน
ตอนเช้า อืมน้ำเข้าหูเลย อืม
การเชื่อมต่อช้า
เฮ้ย
ฟังอย่างเลิกฟังรับประทานตอนเช้ายัง
ยังเลย
อ่ะเปิดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงชัด
เนี่ยถ่ายทอดสดรับประทานตอนเช้าอ่ะ
กี่เลยอ๋อ
สามสิบเจ็ดนาทีอะไรดิ
เธอนั่งกับใครบ้างอะ
เออได้เธอลองเปิดฟังสิต้องใส่หูฟังด้วย ตอนนี้ชาร์จได้แต่ก็เปิดลองพูดสิ
แป๊บนึงแป๊บนึงจะปั่นหูข้างขวากับน้ำเข้าหู อืมอื้อว่ะ
หูอื้อเหรอ
เออดิ เออเมื่อวานกิน อืมอืมว่ะ อืม อืม พัดหมี่กับไอ้เมฆยังไม่ได้กินเลย ลืมให้เธอลืมให้เมฆเหรอ
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวเขาซื้อเพิ่มอีก
ตอนไหน
เดี๋ยวก็ก่อน
การเชื่อมต่อช้า
อื้อหือ
อะไรอย่างเราเราตอนงานผู้สูงอายุเราจะโทรศัพท์ไปถ่ายทอดสดบรรยายอะไรยัง
อ๋อเธอจะปิดเสียงไงอ่ะ
เสียงอะไร
การเชื่อมต่อช้าอะไรอ่ะ
เราก็เบาเสียงดิ
อ่า
มันไม่รบกวนหรอก
อ๋อได้อยู่
ถ่าย เราเราก็เบาโปรแกรมเสียงลงดิ
อืมน้
แล้วพอแล้วพอถ่ายเสร็จแล้วก็มาโหลด ลง YouTube
ำแล้วเมื่อวานถึงร้านแม่ป๋ากี่โมง
เดี๋ยวก็อาจจะถ่ายตอนนั่งสมาธิด้วยเออ
โอ้โห
การเชื่อมต่อช้า
เพราะเพราะมันแยกข้างอยู่แล้วถ้าใช้ Wi-Fi ถ้าใช้ Wi-Fi ถ่ายมันแยกอยู่แล้ว เพราะ Wi-Fi ที่ตึกใหม่มันอันนี้อยู่แล้ว มันเป็นไร ไหนเอานี้ไปนี้เอาไป สายเนี่ย
การเชื่อมต่อช้า
เออ
อันนี้แบบออนไลน์ย้อนหลังนะเลย
ฮะ
คุยคุย
อะไรอ่ะ
คุยข่าวเช้าช่องแปดอะ
ของกี่โมง อ๋อตีห้าครึ่ง ของตีห้าครึ่งเลย
การเชื่อมต่อช้า
เออ เจ็บ อืม
แล้ววันวันที่เจ็ดจะไปส่งเพื่อนที่รถรถบัสไหม จะถ่ายรถรถบัสด้วย
การเชื่อมต่อช้า
แล้ว
ว้ายพี่แพนด้ามามั้ยน่ะอย่างนี้ไม่มาแน่เลย
ไม่มาหรอกปีที่แล้วแกแกแกไม่ได้มา
เลย
เออ แกจะมาทำไมปีที่แล้วแกยังไม่มาเลย
เราจะไปส่งพวกพี่พี่พี่ออนที่รถบัสด้วย
อ้าวสรุปแกมารถอะไร
อาจจะไม่ยังไม่รู้ ส่งเนยด้วย
<laughs> โอ้ยทำไมกูว่าอย่างนี้
เพื่อนนัดสแลดปิดยูปุ่มปิดเสียงไมโครคลิกแสดงตัวเลขการเพิ่มแสดงยุบการความคิดเห็นจากความคิดเห็นจากสด การเชื่อมต่อช้า
เริ่มยืดแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วเบอร์สองมาแล้ว
วันสุดท้ายไม่ได้
โอ้ยไม่ได้
พี่เม่ พี่เม่ วันสุดท้ายดิ
โอ้ยก่อน โอ้ยก่อน
พี่เม่
เอาไอ้คิวมาตอบเรียกไปก็
โอ้ยก่อน
เอาเบอร์หนึ่งที่หมา
ไอ้ไอ้เกิด เอาหาเสียงอบตเปียกไปแล้ว นี่แหละอาจารย์หาเสียงเลยแข่งกับอบตต้อย
วันสุดท้าย
ไม่คิดสร้างสรรค์
โอ้ยก่อน
โอ้ยน่า
พี่เม่
นี่แหละ
พี่เม่ วันสุดท้าย
แข่งกันแหละ
สดการเชื่อมต่อช้า
เบอร์สอง
จะมีคนที่เออนี่เพลงเดิมเนี่ย เลือกเบอร์เลือกเบอร์สองเลย
เท่าไหร่
เอาเอาเมลอนมาแต่งใหม่ นี่แหละมาแต่งใหม่นี่แหละ
เมลอนดิ
มันจะแข่งกันเลยระหว่างนายกต้อยกับนายกอบต
ได้เมลอนเมลอนดิ
เมลอนแล้วเบอร์สองเบอร์สองเลย เบอร์สองเลือกเบอร์สอง จริงจริงจริงมันเอามาแต่งนี้จริงเด้อ
อ่ะสมมติวันอาทิตย์ก็ได้เวลา
ได้เวลา
ฮะ
เฮ้ย
ไม่เราจะไปกิโลเจ็ดนะ
เออเอาพอเลือกตั้งเสร็จได้เวลานี่
เออ
เฮ้ยเอา
อย่าแข่งกันมันอี
เอาเอา
วันสุดท้ายแล้ว
เอาไม่พอเลือกตั้งเสร็จได้เวลา
ได้เวลาเหยียบเด้อ
ได้เวลา
มาก้อยจ๋า
อบตเปียกเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์สองก็ไอ้พี่ต้อย
การเชื่อมต่อช้า
เราเรียกลุงก็ได้
ไม่ต้องเรียกลุงเลยเรียกพี่
รถ โอ้ยนี่ แม่เห็นไหมไม่ได้งาเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้
ต่อ
อันนี้เห็น
อธิบาลครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยแม่เขาไม่มาแจกงาเลยพี่
มันก็ไม่รู้นะ เขาไม่ให้พูด
อุตส่าห์สวัสดี
นั่นแหละเราอุตส่าห์ส่งชื่อไปแล้วนะ
มันจะดังงี้ดิพูดไม่ได้เด้ออะไรไม่รู้
ได้ อะไร
เดี๋ยวนะ ไม่ได้เงินเลย โอ้ชิบเป่งเลยเดี๋ยวแหละ
วันนั้นตาไอ้วันนั้นตาบวมเหอพูดไป
เออพูดดิเกือบโดนจับได้โอ้
ได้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 
โอ้ยสิไปเลือกเฮ็ดหยังเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่ะนะมันบ่ได้ตังค์
ไม่
อ๋อ
เออเกือบโดนแล้วล่ะพวกตำรวจอยู่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าทอ
วันที่หนึ่งเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว
เออ โอ้ยมันบ่ได้ตั้งทีเดียวลุงลุงอย่าพูดคำนี้ครับ
เออ
โดนเลยอ่ะ
เออ
พี่เบรกเบรกเหรอ
การเชื่อมต่อช้า
ไม่ไม่ไม่ ไม่ตอนแรกพี่เบิร์แล้วแกไม่ฟัง โอ้ยพูดไปโลดพูดไปโลดตำรวจสิอีหยังสิสิมาจับเข้าจับก็ได้ดอกว่ะ
เออ เออ เออ
ทีเดียวทีเดียวตำรวจนะลุงลุงลุงไม่พูดคำนี้ครับถ้าพูดคำนี้อ่ะอีกคำเดียวโดนล็อกกุญแจมือนะครับเหยียบจิ๊บ
นี่เราจะได้เจอแบบว่า
ตำรวจที่ที่เขาโบกไอ้จอดรถอ่ะ
เหรอ
เออ เป่านกหวีดอยู่ก็ได้ยินเลย
อ๋อ
โอ้โหพูดซะดังขนาดนั้นโดนเลย
อ่ะแล้วพอไม่วันที่เก้าไม่ไปเลือกตั้งเสร็จไม่ไปไหนต่อ
ยังยังไม่รู้เลยแต่ไปจะตื่นครับ
มานี่มาโน่ครู
ไป
มานี่
เออทำไมครับ
ไม่ต้องถาม
เฮ้ย
เดี๋ยวว่าจะเดี๋ยวว่าจะให้ไปกับศูนย์
ไม่ไปเนี่ย
ไปกับศูนย์ก็นั่งท้ายกระบะเนี่ย
โอ้นั่งได้ฮะ
มาแป๊บเดียวเอง
บัตรบัตรเองมานี่
จับจับ
อะไร นี่
นี่แบบไว้หมดนะ
การเชื่อมต่อช้า
นี่แหละ เอ้ย
รู้
สุด เม่
ไปแล้ว เดี๋ยวชี้ถามกลมเนี่ยไอ้ถาม โอ้ต้องทำจากมือเลย ย้ำเลย
การเชื่อมต่อช้า
ไหน ดูหนังให้หน่อย
การเชื่อมต่อช้า
ร้อนมากไปเลย
กลับปุ่ม คูณเศษสิ้น